มาทำชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ด้านที่ลายชัด วางไว้ด้านบนนะคะ มือกดลงไปนิดหน่อย ปิดด้วยถุงพลาสติก แล้วก็คลึงค่ะ กดๆก่อน คลึงขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หมุน เพื่อทำอีกด้านหนึ่งค่ะ เขาจะได้ไม่ยาวเกินไปหรือว่ากว้างเกินไปนะคะ ลักษณะของแป้งที่ได้จะคล้ายกับวงรีผสมกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าปลายมนนะคะ รีดจนได้ขนาดที่เราต้องการค่ะ เราจะวางแป้งที่ลายอยู่ข้างบนนะคะ วางคว่ำลงให้สัมผัสกับฝ่ามือของเราค่ะ เพื่อเวลาห่อแล้วเขาจะได้อยู่ด้านนอก จากนั้นวางไส้ไว้ชิดด้านบนนะคะ เหลือพื้นที่ไว้สำหรับบีบริมนิดหน่อย จากนั้นเราก็เหมือนเดิมค่ะ บีบริมให้สนิทเลยค่ะ บีบแล้วพับนะคะ บีบแล้วพับวนไปเรื่อยๆ ขนาดของลายนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราบีบริมไว้หนาหรือบางนะคะ หรือว่าเหลือพื้นที่ตรงริมไว้มากหรือน้อยค่ะ ถ้าเราเหลือไว้น้อยลายก็จะเล็ก ถ้าเราเหลือไว้มากลายเขาก็จะใหญ่